เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนาย PLG PLG MC Design นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม shooter ในเซิร์ฟ fullbring นะครับ นั่งคิดตั้งนานกับแปลกจังตรงที่ texture pack มันไม่ค่อยจะโหลด เอาละครับ ซึ่งวันนี้ก็รู้สึกแปลกๆ โอเค กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ผมไปโหลด texture What ช่างเถอะเอาละครับ สิ่งที่ผมชอบเล่นนั่นก็คือ sniper ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมกันว่าผมถึงชอบเล่นมันขนาดไหน เอาละครับ งั้นผมก็จะขอวิ่งหามั่วๆก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งผมก็นั่นไง ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผมก็ อิว อิว <laughs> ก็อาจจะขออภัยนะครับ ซึ่งเพราะว่าครั้งนี้เป็นการ castgame ครั้งแรก ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าผมต้องจำเป็นจะต้องพูดอะไรบ้าง อิวเออ เอ้ย ชิบหาย เอาละครับ อีกรอบครับปูนั่นไงอู้หูวิ่งก่อนครับ เดี๋ยวเพนก่อนเพนก่อน ซ่อนก่อนครับ ไม่ใช่เพนสิ เข้าไปแล้วครับไงครับ คนชุดเกราะทองเขาก็คงจะตามเข้าไปด้วยแล้วครับ เอาละก็รู้สึกได้ถึงความแหลกอันมหาอ่าวไม่ใช่นี่วะ มันติดผนัง โอ้โห เดี๋ยวผมต้องไปแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ซ่อน ซ่อน อ้าว ไปไหนแล้ว เอาละครับ เอ้ย เกือบถูก ทำไมมันเอ้ย What the ฮะ ประกาศบอย เป็นคนหัวโบราณมั่ว มาก เออ มากสิ แต่สักพักเดี๋ยวเราก็จะได้ขึ้นไปอยู่ที่ป้ายตรงนั้นอู้เออเอาละครับก็โอ้โหโอ้โหไปก่อนครับ ไปก่อน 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 เจอสะเก็ดระเบิดครับ ไม่ไหว ไม่ไหว เอาอื้อทำไม texture ปืนมันสวยจังเลยอ่ะอ่ะอาจจะอ่ะอาจจะอ่ะอุ้ย นั่นไง ว่าแล้วไง อู้หูไปแล้วครับ ไปโอ้โหเอาอีกแล้วตัวยเอ้ย ชิบหาย ไปก่อนสิครับ เพ่นสิครับรออะไร อื้อโอ้โหโอ้โหอู้ วิ่งสิครับ วิ่งสิครับ เอ้ย เอาละครับ อ้าว อ้าว ใครสั่นการีน่ามา ใครสั่นการีน่ามา อุ้ย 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 อู้ อ้าว What the fuck อาจจะ What the fuck เอาละครับ ซึ่งจะ โอ้โห อะไร ชิบหาย เอาละครับ ผมคงจะต้องได้ลากันไปเพียงเท่านี้ เนื่องจากว่าผมจะต้องไปเล่นเบสบอลกับเพื่อนผมแล้ว ซึ่งก็อาจจะแคสได้ไม่ดีสักเท่า ซึ่งผมอาจจะแคสได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง อย่างเช่นเมื่อกี้นั่นแหละครับ ผมก็ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ ติชมกันด้วยก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน ซึ่งผมก็กากเรื่องนี้อยู่แล้วอะนะ ก็ไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่าจะมาแคสกันแบบนี้ แต่ยังไงก็ช่างเถอะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนด้วยกัน ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปก่อนละ บาย